อันนี้คือแผนที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าจุฬา จะเห็นว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยถูกแบ่งด้วยถนน2เส้นหลักๆ คือถนนอังรีดูนังกับถนนพญาไท แต่วันนี้จะมาพูดแค่เรื่องของถนนพญาไทเพราะว่ามีนิสิตจำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นคณะสถาปัตย์อักษรวิศวะ หรือนิสิตต่างๆที่อยู่ฝั่งใหญ่เนี่ยเขามีความจำเป็นที่จะต้องข้ามถนนพญาไทเพื่อที่จะไปใช้บริการของมหาวิทยาลัย หรือว่าทำธุระของมหาวิทยาลัย แล้วการที่เราจะข้ามถนนพญาไทเนี่ยมันมีตัวเลือกไหนบ้าง หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ทางเลือก อย่างอันแรกเนี่ยก็จะเป็น CU Pop Bus ถ้าใครมาเที่ยวสยามบ่อยๆก็จะได้เห็นรถเมล์สีชมพูวิ่งรอบจุฬาอยู่แล้ว โดยทางมหาลัยเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด 5 สาย โดยมีสาย 2 สาย 3 สาย 4 สาย 5 ที่ข้ามจากฝั่งใหญ่ไปฝั่งเล็ก หรือไม่ก็จากฝั่งเล็กมาฝั่งใหญ่ คือนอกจากจะฟรีแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นรถเมล์ไฟฟ้าด้วย เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ฟังดูดีนะ ไม่ว่าจะเป็นฟรี หรือว่าดีต่อสิ่งแวดล้อม หรือว่าแบบมีตั้งหลายสายที่ข้ามได้เนี่ย แล้วปัญหามันคืออะไรอะ คือถ้าเกิดคุณไปดูตารางเวลาของรถป๊อปเนี่ย ในชั่วโมงเร่งด่วนมันก็จะออกประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีต่อคันหนึ่ง แต่ในบางช่วงเวลาของวันเนี่ย คุณอาจจะต้องรอถึง 15 นาที หรือบางครั้งก็ 30 นาทีเลย คือนอกจากที่คุณต้องรอนานแล้วเนี่ย บางครั้งคุณขึ้นไปคุณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นั่ง เพราะว่านิสิตใช้บริการเนี่ยเยอะมากจริงๆ แล้วถ้าเกิดไม่ใช้รถป๊อปอ่ะ มันมีตัวเลือกอื่นไหมในการข้ามถนนพญาไท จริงๆ นิสิตบางคนก็เลือกที่จะเดินข้ามไป หรือว่าบางคนก็อาจจะเรียก Move Me ที่เป็นรถตุกๆไฟฟ้าเพื่อมารับไปเลย แต่มันมีอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจคือการปั่นจักรยานข้ามถนนพญาไทไปเลย คือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีบริการให้เช่าจักรยานอยู่ทั่วมหาวิทยาลัยเลย จักรยานเนี่ยนอกจากมันจะดีต่อสุขภาพแล้ว สิ่งแวดล้อมแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่มันดีมากๆเลยคือ เรื่องของเวลาในการเดินทาง ที่บอกว่าจักรยานใช้เวลาในการเดินทางน้อยเนี่ย ก็เพราะว่าคุณสามารถหยิบจักรยานไปใช้ได้ทุกเมื่อเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอคิว และความเร็วในการปั่นจักรยานเนี่ยก็เร็วกว่าการเดินหลายเท่าตัว แต่จักรยานเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของความปลอดภัย อย่างที่เรารู้ๆกันว่าแบบถนนในกรุงเทพเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อจักรยาน อย่างในความเป็นจริงเนี่ยบริเวณแยกจุฬาเนี่ยน่ากลัวมากๆ โดยที่คุณสามารถดูตัวอย่างจากคลิปต่อไปนี้ได้เลย ถ้าเกิดเรามองปัญหาผิวเผินเนี่ย เราจะเห็นว่าแยกเนี่ยมีปัญหาหลักๆอยู่คือ 2 อย่าง คือ 1 ไฟจราจรเนี่ยมันไม่ได้แบ่งระหว่างทางตรงกับทางเลี้ยว มันทำให้รถทางตรงกับทางเลี้ยวเนี่ยมันมาตัดหน้ากัน ซึ่งบางครั้งอ่ะจักรยานค่อนข้างอันตรายมากที่จะโดนตัดหน้า แล้วก็เวลาท้ายไฟเขียวเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแบบมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยฝ่าไฟแดงไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเราลองคิดต้นเหตุของปัญหา 2 อย่างเนี่ย ลงไปลึกๆจริงๆอ่ะปัญหาเนี่ยมันเกิดจาก car dominance car dominance คือการที่ ผู้คนที่ขับรถยนต์เนี่ยนึกว่าตัวเองมีสิทธิ์เหนือคนอื่นบนถนน โดยความคิดของ Car Dominance เนี่ยคือเขาคิดว่าการที่รถยนต์เนี่ยมีความเร็วแล้วก็ขนาดที่ใหญ่เนี่ยเขาควรจะได้รับสิทธิ์ในการใช้ถนนมากกว่ายานพาหนะอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานก็ตาม แต่อย่างที่บอกว่าแนวคิดเนี้ยเนี่ยมันเกิดมาจากความเร็วที่ต่างกัน เพราะงั้นมอเตอร์ไซค์ที่มีความเร็วมากกว่าจักรยานเนี่ยก็จะมองว่าจักรยานมีสิทธิ์น้อยกว่าเขาในการใช้ถนน มันเลยทำให้เกิดการที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยฝ่าไฟแดงโดยที่ไม่สนใจว่าจักรยานเนี่ยข้ามเสร็จแล้วหรือยัง ในจุดเนี้ยบางคนที่ฟังก็อาจจะคิดเหมือนกันว่าแบบจักรยานก็ไม่ควรที่จะใช้ถนนอยู่แล้ว ไม่ควรจะข้ามแยกอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะมันไม่ใช่ที่ของจักรยาน
ไอ้เพื่อนไปไหนกันดีวะ
หิวข้าวอ่ะ
หาที่ก็ได้ คนปั่นจักรยานแบบ
ติติอย่าติขอร้องติ
คือแนวคิดนี้เนี่ยมันเลยทำให้เกิดอุโมงค์ลอดถนนพญาไทขึ้นมา เป็นอุโมงค์ลอดถนนแห่งแรกของประเทศไทยเลยที่แบบมีรางให้จักรยานเนี่ยเข็นขึ้นลงได้ แต่ในการใช้งานจริงเนี่ยอุโมงค์ลอดถนนพญาไทเนี่ยมีความชันอยู่ที่ประมาณ1ต่อ 1.25 ซึ่งตามมาตรฐานของ UNECE หรือคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจแห่งสหประชาชาติในยุโรปเนี่ยความชันมันไม่ควรจะเกิน1ต่อ 4สำหรับทางชันที่ยาว 15 เมตร และนอกจากความชันที่มันชันมากๆแล้วเนี่ยเวลาคุณปั่นจักรยานมาทางคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยการที่คุณเอาจักรยานลงอุโมงค์นี้ได้เนี่ยคุณต้องยกจักรยานข้ามเสากั้นมอไซค์ก่อน ซึ่งในการยกแต่ละครั้งเนี่ยก็โคตรจะไม่สะดวกสบายเลย ด้วยเหตุผลทั้งสองนี้เนี่ยมันเลยทำให้เราไม่เห็นใครที่จะปั่นจักรยานมาแล้วก็ใช้อุโมงค์ลอดถนนพญาไทในการข้ามถนนนี้เลย เพราะงั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคนปั่นจักรยานก็จะเหลือทางเลือกเดียว ซึ่งก็คือทางเลือกที่อันตรายที่สุด หรือว่าการข้ามแยกจุฬา ตอนแรกอ่ะกลุ่มพวกเราก็คิดที่จะแก้เรื่องไฟจราจร หรือว่าแก้เรื่องวินัยการขับรถของมอเตอร์ไซค์ แต่พอลองคิดไปมา มันกลับกลายเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และนอกจากมันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วเนี่ย งบประมาณและการดำเนินงานเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากมาก เพราะว่าไฟจราจรก็มีหลายปาร์ตี้ที่รับผิดชอบ เรื่องมอไซค์ก็มีหลายปาร์ตี้ที่รับผิดชอบเหมือนกัน เพราะงั้นกลุ่มของเราเนี่ยเลยตั้งโจทย์ขึ้นมาว่า เราจะทำยังไงให้ยานพาหนะบริเวณแยกจุฬาเนี่ยเคารพสิทธิ์และตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของจักรยาน โดยที่ไม่มองว่าจักรยานเนี่ยเป็นตัวเกะกะของถนน โดยไอเดียที่คิดขึ้นมาก็ต้องคำนึงถึงงบประมาณ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ระยะเวลาดำเนินงาน และการบำรุงรักษาระยะยาว หลังจากที่กลุ่มของเราเนี่ยได้คิดอยู่นานมาก ท้ายที่สุดแล้วเราก็เลยได้ prototype ที่เป็นแบบแผนของแยกจุฬาเนี่ยออกมา เดี๋ยวเราอธิบายแบบแผนก่อน ก็คือถนนตรงกลางเนี่ยจะเป็นถนนพญาไท ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นฝั่งเล็กหรือว่าฝั่งของหอกลาง ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นฝั่งใหญ่หรือว่าฝั่งของคณะวิศวะ ลองเทียบกับแผนภาพดาวเทียมของ Google เราก็จะเห็นภาพมากขึ้น โดยแบบแผนเนี่ยมันค่อนข้างเรียบง่ายมาก คือเราก็แค่เพิ่มเลนจักรยานเข้าไป แต่ว่าเลนจักรยานในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมี detail ของมัน อย่างในส่วนของฝั่งวิศวะเนี่ย กลุ่มของเราเนี่ยได้ลงไปเดินดูพื้นที่จริงแล้วเราพบว่ามันมีบริเวณที่เป็นทางเดินเนี่ยที่แบบ มันไม่มีคนเดินเลย เราเลยคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะสามารถเอามาทำเป็นเลนจักรยานดีๆได้เลย ข้อดีของการเอาพื้นที่ตรงนี้มาทำเป็นเลนจักรยานก็คือ มันจะเป็น protected bike lane หรือก็คือเลนจักรยานที่แยกออกจากเลนถนน โดยมีเกาะกลางกั้น ในที่นี้จะเป็นต้นไม้ หลังจากที่เราปั่นออกมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมาเจอกับแยก ซึ่งมันก็จะปั่นออกมาตรงประตูที่เป็นประตูให้คนเดินเข้าเดินออก มันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ้ย การที่เราเอา ทางเดินของคนหรือว่าประตูที่คนใช้เดินเข้าเดินออกมาเนี่ย มันจะไม่ทำให้จักรยานปั่นไปเจอคนแล้วชนกันหรอ แต่ในความจริงแล้วอะตรงนี้มันแทบไม่มีคนเดินเข้าออกเลย เพราะคนส่วนมากก็จะขึ้นรถป๊อปเพื่อข้ามไปอีกฝั่งกัน อีกอย่างคือตรงแยกเนี้ยมันไม่มีทางม้าลายให้ข้ามด้วย เพราะงั้นเนี่ยเราสามารถสบายใจหายห่วงได้เลยว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่จักรยานเนี่ยจะปั่นไปแล้วชนกับคนเด็ดขาด ในส่วนของทางแยกเนี่ยเราก็จะทำเป็นเส้นแดชข้ามไปอีกฝั่ง ข้อดีของการทำเป็นเส้นแดชเนี่ยคือมันทำให้จักรยานเนี่ยไม่มั่นใจมากเกินไปว่าตัวเองเนี่ยปลอดภัย คุณลองนึกภาพนะ ถ้าเกิดเราทำให้เลนจักรยานบริเวณแยกเนี่ยเป็นเส้นทึบ จักรยานจะคิดว่าตัวเองเนี่ยปลอดภัยและมีสิทธิ์สูงสุดบริเวณเลนนี้ จนลืมไปที่จะดูรถระหว่างการข้ามแยก หลังจากที่เราข้ามแยกมาแล้ว เราก็จะไปเข้าตรงประตูคนเดิน แล้วก็จะไปเชื่อมกับเลนจักรยานที่มีอยู่แล้ว ในส่วนของเลนจักรยานเนี่ยก็จะมี detail อยู่ประมาณแค่นี้แหละ ถ้ายังจำตอนต้นคลิปได้เนี่ย เราพูดว่าแยกจุฬาเนี่ยมีความอันตรายอยู่2อย่างก็คือมอไซค์เนี่ยฝ่าไฟแดง การที่ไฟแดงเนี่ยมันไม่แยกระหว่างทางตรงกับทางเลี้ยว ตอนแรกเราก็ได้คิดแล้วนะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนให้ไฟจราจรเนี่ยมันแยกระหว่างทางตรงกับทางเลี้ยวไปเลยเนี่ยมันจะช่วยลดอุบัติเหตุได้ไหม แต่ในความจริงแล้วอะถ้าเกิดเราแยกไฟแดงระหว่างทางตรงกับทางเลี้ยวเนี่ย คนในแยกจะต้องรอไฟแดงนานขึ้นกว่าเดิมอีก มันประมาณว่าสิ่งที่เราได้มาคือความปลอดภัย แต่สิ่งที่เราจ่ายไปคือเรื่องของเวลา และการที่เราเพิ่มเลนจักรยานขึ้นมาตรงแยกเนี่ย นอกจากมันทำให้จักรยานรู้ว่าเรามีสิทธิ์ในการข้ามถนนนี้ มีสิทธิ์ในการข้ามแยกเนี่ย มันยังจะทำให้รถยนต์และมอเตอร์ไซค์เนี่ยเคารพแล้วก็ระมัดระวังจักรยานมากขึ้นด้วย เพราะงั้นไฟจราจรในแบบแผนที่เราเอามาเสนอเนี่ย มันเลยไม่ได้มีการแยกระหว่างทางตรงกับทางเลี้ยว อันนี้ก็จะเป็น simulator จากเกม City Skyline ในมุมมองด้านบนทำให้เราเข้าใจการใช้งานของแยกเนี่ยมากขึ้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคลิปแสดงมุมมองของคนที่ปั่นจักรยานจากฝั่งใหญ่ไปฝั่งเล็ก ในคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการที่เราทำเลนจักรยานแบ่งออกมาจากถนนเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ปลอดภัย ทั้งตัวรถยนต์เองแล้วก็ตัวจักรยานเอง อันนี้ก็จะเป็นคลิปจำลองการใช้งานตรงพื้นที่จริง ส่วนอันนี้จะเป็นมุมมองของคนปั่นจักรยาน จากการสืบค้นข้อมูลมาเนี่ย ราคายางมะตอยหรือราคาแอสฟัลต์ที่เอามาราดถนนเนี่ย หนาเฉลี่ย 5 เซนติเมตรจะมีราคาอยู่ที่ตารางเมตรละ 300 ซึ่งพื้นที่ที่เราจะเอามาราดทำเลนจักรยานเนี่ย มีพื้นที่อยู่ประมาณ 175 ตารางเมตร ดังนั้นงบประมาณไม่น่าจะเกิน 52,500 บาท ถ้าเกิดรวมกับค่าทาสี ค่าแรงคน เราคิดว่าโครงการเนี่ยไม่น่าจะเกิน 100,000 บาท ท้ายที่สุดกลุ่มของเราคาดหวังว่า prototype อันเนี้ยจะถูกเอาไปใช้งานจริง อย่างไรก็ตามเราคิดว่าอันเนี้ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อตัวนิสิตเอง หรือบุคลากรของจุฬาก็ตาม ขอบคุณครับ